สวัสดีครับวสินทร์ duck group นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับผมซึ่งน้องๆได้พากันไปดูถึง สิบ ขั้นตอนการเป็นเจ้าของร้านสะดวกซักนะครับ ซึ่งมันมีการพูดถึงทีมโปรเจกต์หรือว่าทีมออกแบบนะฮะ แล้ววันนี้เราจะพามาดูว่าวิธีการทำงานหรือว่าขั้นตอนการทำงานของเขามีอะไรบ้างครับผม สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็คือการที่เราลงไปสำรวจหน้าร้านนะครับผมเพื่อวัดขนาดพื้นที่นะครับความกว้างความยาวของตัวร้านนะฮะรวมไปถึงข้อจำกัดของพื้นที่ต่างๆ เพื่อนำมาออกแบบต่อไปครับ และในขั้นตอนที่สองนะครับเราก็จะมีการออกแบบคร่าวๆแบบหนึ่งชั้น เพื่อทำเอกสารคสรนะฮะซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีการพูดคุยปรึกษากับลูกค้าถึงแนวทางการออกแบบร้าน การทำร้านในแบบที่ลูกค้าต้องการว่าโอเคหรือเปล่านะครับ และในขั้นตอนที่สามนะครับก็จะเป็นการสรุปแปลนร้านนะครับการออกแบบโครงสร้างต่างๆ รวมไปถึงเครื่องใช้ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ ภายในร้าน นอกจากนั้นยังเป็นเรื่องของรูปแบบของการตกแต่งร้านด้วยครับ และในขั้นตอนที่สี่นะครับก็จะมาถึงเรื่องของการออกแบบ สาม ดี ตัวร้านนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าหลังจากที่เราสรุปรูปแบบของตัวร้านกันไปแล้วนะฮะหน้าตาร้านของลูกค้าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ รวมไปถึงโทนสีการตกแต่งต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าได้พิจารณาดำเนินการเพื่อจะทำร้านต่อไปครับ ขั้นตอนที่ห้านั่นก็คือการทำแบบแปลนก่อแท่นปูนวางเครื่อง ขั้นตอนที่หกคือการทำแบบแปลนกำแพงและเคาน์เตอร์ ขั้นตอนที่เจ็ดคือการทำแบบแปลนรูปแบบการจัดวางเครื่องครับ ขั้นตอนที่แปดคือการทำแบบแปลนการเดินไฟไปจุดต่างๆ ขั้นตอนที่เก้าคือการจัดทำแบบแปลนกล้องวงจรปิด ขั้นตอนที่สิบคือการทำแบบแปลนการจัดวางระบบแก๊ส และขั้นตอนสุดท้ายคือการทำแบบแปลนระบบท่อน้ำทิ้งนะครับ และตามที่กล่าวมานะครับก็จะเป็นการทำงานของทีมงานโปรเจกต์ของเรานะครับ เพื่อทำให้เกิดร้านสะดวกซักขึ้นมาได้หนึ่งร้านนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญฝากกดไลค์กดติดตามช่องทางการติดต่อทั้งหมดของ duck group ของเรา เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ ขอบคุณครับ